รวยทุกคนรวยแต่มีเจ็บมีป่วยทุกคนตลอดปลอดภัยน้ำรถน้ำเลือดเป็นที่เป็นคุณละล่ะเด้ออ้าวรวยรวยรวยขอให้รวยดัง
สวัสดีค่ะ วันนี้ปุ๊บปั๊บทัวร์นะคะ ดูสมาชิกวันนี้คือวันนี้เราอยู่กันที่บึงโขงหลง เราจะไปไหว้ปู่อือลือ ซึ่งเราไปไหว้แบบที่เราไม่รู้เลยอะค่ะ แล้วก็ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็จะไม่รู้เหมือนกับเรานี่แหละ แต่ทุกอย่างไม่มันเกิดมาจากความศรัทธาทั้งหมด แล้วเดี๋ยวพอคือบังเอิญว่าที่พักเราเนี่ยมันอยู่ใกล้กับอะไรนะศาลปู่อือลือนะคะ เราไม่ถึงกิโลใช่ไหมแต่เราไม่รู้ว่าที่นั่นเนี่ยเขาต้องซื้ออะไรไว้ยังไง เผื่อว่าถ้าใครดูคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่เพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกับเรานะคะ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูแล้วกันว่าต้องทำยังไงเนาะเอาแบบง่าย ๆ เลย เอาแบบมูเตลูแบบง่ายๆ เพราะว่า จริง ๆ แล้วเนี่ยเวลาที่เรามาเนี่ยคือวันนี้พวกเราไม่ได้มาบวงสรวงนะ แต่ว่าเรามาไหว้ด้วยจิตที่บริสุทธิ์จริง ๆ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตามไปนะคะ ในเรื่องของความเชื่อความศรัทธาที่มันเกิดขึ้นในคลิปนี้กับการไปศาลปู่อือลือนั่นเองค่ะ มาถึงแล้วนะคะ นี่คือทางเข้า เขาเรียกว่าปู่อือลือ หรือว่าวังเจ้าปู่สุริยะวงชัยนคราชราชา คนเยอะมากทุกคนค่ะ เดี๋ยวต้องขอซื้อลอตเตอรี่หน่อยละกันนะคะงวดนี้เนี่ยอุ้ยไม่ได้ดูปฏิทินเลยอะปฏิทินจีนอะแล้วมาซื้อเนาะ เดี๋ยวเข้าไปข้างในก่อนทุกคน เดี๋ยวไปตามไปดูกันนะคะ เสื้อเนาะใครใส่ขาสั้นผู้หญิงใช่ไหมเขาก็จะมีพระอันนี้ต้องบูชาใช่ไหม
เดี๋ยวจ่ายแล้วแต่
อ๋อแล้วแต่ทำบุญเนาะใครใส่ขาสั้นมาอู้เข้ากับสีเสื้อเลยอ่ะ เออ เข้ากับสีเสื้อเลยฉันต้องใส่ไหม ไม่ต้อง อ่ะ เราก็ไปดูข้างในกันนั่นเองค่ะ ว่าตรงศาลปู่อือลือเนี่ย ด้านในเป็นอย่างไรนะคะ แต่ถ้าใครมาแนะนำให้รีบมานะคะ เพราะว่าเขาจะปิดตอน6 โมงเย็นนะคะ ทุกคนค่ะ อ่ะ ตามไปดูเลยค่ะ นะคะนี่ไง ก็สามารถมาบูชานี่เลย พานบายสีธูปตามศรัทธา บายสีธูปตามศรัทธานะคะ เดี๋ยวเราขออนุญาตหยิบเลขธูปซึ่งเดี๋ยวเราขออนุญาตจุดเลขธูปวันนี้นะคะ ซึ่งใครเห็นเลขธูปนี้ก็ขอให้ปังทุกคนแล้วก็ขออนุญาตถามไอ้บายสีเราหยิบอันไหนก็ได้ใช่ไหมคะ เอาแล้วแต่ว่าเราแบบอันไหน มันมีความหมายในแต่ละอันไหมคะ หรือว่ายังไงไหมคะ
จะเป็นพญานาคก็จะเป็นขอโชคขอลาภก็จะเป็นเปิดทรัพย์
ค่ะ ถ้าอย่างนี้ได้ไหมคะ ได้ค่ะ วันนี้อย่างนี้ก็คือ อันนี้คือเปิดทรัพย์นะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดทรัพย์แล้วก็เราก็จะทำบุญนะคะ อ่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ น้องกายหยิบ ทำบุญ ยังไงนะคะพี่ อ๋อต้องหันหน้าพญานาคออกใช่ไหม
หน้าค่ะอันนี้ด้านหน้าโอเค
อ๋อนี่ไงก็ ทูบกี่ดอกครับพี่
9 ดอกค่ะ
ทูบ9 ดอกอ๋อ
เปิดตา
นี่ไงทูบ9 ดอกนะคะแล้วก็เดี๋ยวให้ทำบุญนะคะวันนี้เราก็ เดี๋ยวต้องขออนุญาตไปไหว้ก่อนนะคะนี่ไง อ่ะทำบุญหยอดได้เลยตามศรัทธา นะคะ ปังมาก ตอนนี้ใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่อย่างที่เราบอกไปตั้งแต่ตอนแรกว่าถ้ามาที่ ปู่อือลือเนี่ยบายศรีแล้วแต่ทำบุญแล้วก็แล้วแต่ศรัทธาแต่ว่าเดี๋ยวเราจะต้องขออนุญาตเข้าไปไหว้ด้านในแล้วก็ มีคาถาปู่อือลือนาคราชให้ทุกคนตั้งนะโม3จบพร้อมกับการดูคลิปนี้ใครดูคลิปนี้ขอให้ทุกคนร่ำรวยคิดหวังสิ่งใดขอให้ปรารถนาเราเชื่อว่าหลายๆคนอยากมาแต่ยังไม่มีโอกาสได้มาเพราะฉะนั้นวันนี้เราขออนุญาตเป็นตัวแทนกันแล้วกันนั่นเองค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปไหว้กันเลยค่ะ
กายาวาจาจิตตังเอหิสังฆังอาหังวันทาปูเช มิ สู่พิธีพลีกรรมบำบวงสรวงข้าลูกหลานทั้งปวงน้อมขึ้นวันทา องค์มหาพญาเจ้าผู้เลือ ลูกจิตตั้งใจซื่อสักการะให้จะ
เอาเผื่อ
เผื่อไว้
เราได้อันนี้
อุ้ย เดี๋ยวกูขึ้นเอาธูปอันหนึ่งขึ้นไปจุดบนพรุ่งนี้ได้ไหม
ไหน อุ้ย นี่เพื่อเราได้อันนี้เพื่อเราได้อันนี้ ตอนนี้หลายคนก็ต้องมีความเชื่อเวลาที่เรามาขอพรเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาก็ต้องเชื่อเรื่องตัวเลข แล้วเราก็จุดธูปจุดเลขธูปเนาะแล้วเราก็จะรอว่า
แห่งบาดาล
เอารวยๆนะ
เออเอาได้รวยเฮงๆเลยเอาให้ดังโป้งๆเลย
เอาดังๆรวยๆนะ
มาละมา
เนี่ยหนูถ่ายรายการลุงด้วยเนี่ย
มักจะอย่างนี้แหละทุกคนให้รวยทุกคนไปเมืองไหนก็ได้แล้วแต่ลูกถนัด
ต้องมือไหนคะ มือไหนก็ได้
เดี๋ยวปูเด้อลูกหลานทุกคนเด้อไปใส่มาใส่กับเบิ่งปูเขาเนี่ยละอย่ามีเจ็บมีเป็นมีป่วยสุขภาพแข็งแรงละเด้อ
เราได้เลขมาเราก็ซื้อลอตเตอรี่เก็บไว้เผื่อว่างวดนี้เราจะปังแล้วเลขเราเนี่ยเข้าทุกรอบจริงๆซื้อเลขใบละ100ก่อน
มีอยู่แล้วจ้าหาสองใครยังได้นะคะ
อุ้ย6 ใบ
หาสอง
อันนี้หนึ่งใบจ้ะพี่
ไหน1 ใบอ่ะ
นี่จ้ะหนึ่งใบแต่ว่า6 ล้านจ้ะพี่
อ๋อมี19ไหม
นางพ่อระบอกหาสอง
ไหนอ่ะ หนึ่งใบเหรอ 19นี่นะคะ ทุกคนค่ะ จะดูไว้ฮะเท่าไหร่จ๊ะ
ใบเท่าไหร่ ใบเท่าไหร่
ฮะ โอเคเอามี91ปะ ซื้อแล้วก็ต้องซื้อกลับเนาะเอามา เอามา โอเค นี่เลยจ้ะนี่ทุกคนค่ะ นี่ นะคะ ทุกคนเห็นนะก็ยังไงใครดูคลิปนี้ขอฝากไลค์ฝากแชร์เพราะว่าคลิปนี้เนี่ยทำแบบไม่ได้ตั้งใจเลยแล้วก็ มาแบบฟุกปั๊บรับโชคเลยจ้ะนะคะ นะคะ ขนลุก แล้วเลขนี้เป็นเลขที่โบกัสตามมาหลายงวดแล้วเป็นเลขพระแม่กาลีโบกัสด้วย
โอเค
อ๋อ
ใช่ตามมาหลายงวดแล้ว โอเคนะคะ
อยากได้ชุด
เฮ้ยเราเลขรถเฮ้ยเราไปซื้อเลขลอตเตอรี่เมื่อกี้เหรอที่ออยจุดอะเลขอะไรนะ เลขทูปไปออยอะทุกคนขายไงบ๊ายบายค่ะ